สำหรับคลิปนี้สิพามาเบิ่งได้สติกเกอร์มาแล้ว เอามาติดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งความสวยงาม คายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ 17 กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์พี่น้อง พุ้นมีรูปอีหล่าน้อยนำ โอ้ย คักหลายพี่น้อง ซูมเอา ซูมเอาพี่น้อง ดารามากหน้าหลายตา มีแต่ผู้มากด้วยความสามารถเพีย หลักๆ เลย ผู้อำนวยการสร้างโจ ยมนินทร์ นี่ละพี่น้อง ผู้ให้สติกเกอร์แอดเพนมานะคะพี่น้อง ได้ลงให้เบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นให้มาแล้วก็คือก็เอามาติดนี่แหละ ต้องมาเว้าเรื่องราวของการที่จะติดสติกเกอร์ วิธีการติดเป็นจั่งใดแบบใดนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะ ให้เบิ่งแล้วว่าติดแล้วสวยงามขนาดใดนะคะ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน JO2 นะคะพี่น้อง นี่คือสติกเกอร์ที่ได้มานะคะ แผ่นบักใหญ่เมืองเกิ่งเลยทีเดียวเชียว <laughs> ส่วนเสื้อนะคะพี่น้อง นี่ได้ทำการจับจองมาสองตัวนะคะพี่น้อง ให้พ่อบ้านตัวหนึ่ง ให้เพิ่นใส่เบอร์ M บอสโจเพิ่นยังว่าเบอร์ M นี่ผู้ใดใส่แม่ใส่ว่าซั่น ลาวบอกว่าลาวบ่ทันได้เบิ่งฮอดเสื้อลาวเด้ มื้อคืนนี้ก็ได้ ลาวก็ได้ถามว่ามาเบิ่งแหน่ ผมเบิ่งแหน่ มันเป็นจั่งใดเสื้อว่าซั่น ลาวบ่ทันได้เบิ่งเลยเด้พี่น้อง ลาวก็ขอเบิ่งเสื้อ เอา นี่คือความเป็นความยากง่ายของลาวก็เบิ่งเอาก็แล้วกันพี่น้อง ลาวให้มาแผ่นเดียวแหมพี่น้อง ลืมคาวว่าต้องมาติดสองทาง เผอิญว่ามันก็เป็นแผ่นใหญ่เนาะ ลาวบอกว่าเอาไปติดบ้านก็ได้ดอกเนาะแม่ว่าซั่น ติดบ้านแนวใด คันติดบ้านคนจั่งสิเห็น ผู้ใดสิกายมาพอมื้อหนึ่งพอห้าคน 10 คนอยู่บ่ คันหาแอดมินไปทางนอกบาดนี้ไปส่งของเว้ย ผู้ใดก็สิเห็นแต่ว่านี่ เอา แอดมินก็เลยตัดสินใจพี่น้อง ตัดสินใจที่สิติดข้างเจ้าของนั่งนี่ล่ะ แอดมินก็สินั่งอยู่ทางข้างโซเฟอร์แม่นบ่ แล้วก็สิลงมาหยิบเอาของ ก็สิเปิดประตูจวดนี่เลยแหล้ว เนี่ย พอจะเปิดประตูออกมา ยืนมาเปิดประตูปุ๊บนี่ มันสิอยู่ ส่วนใหญ่สิจอดฝั่งทางบ้านลูกค้าเด้ พอจะติดสติกเกอร์ไว้ตรงนี้แล้วนี่ก็ ห้วย ว่าแต่ลงรถมาลูกค้าก็สิเหลียวเบิ่งปั๊บแป๊บโลดแหล้ว พอเพิ่นเหลียวเบิ่งก็สิได้เว้าโลดเด้บัดนี้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ อย่าลืมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเด้อจ้าเด้อ ไปๆ มาๆ ฝากกดติดตามช่องเพชรแสงตะวัน JO2 นำแน่พู้นแหล้ว ก็สิได้มีแนวเว้ากันซิเด้ ความหมาย แม่นบ่ล่ะ คายอ้อเป็นจั่งใด แนวใด แบบใด ก็สิได้บอกลูกค้าซะตั๊ว ก็สิลงสู่จอวันที่ 17 กรกฎาคมนี้เด้อ เข้าทุกช่องเลย ทั้งเมเจอร์ ทั้ง SF เข้าทุกโรงภาพยนตร์ ราคาเด้อพี่น้องเด้อ ราคา 170 คะแนน ทั่วประเทศท่อกันเบิดว่าซั่นบาดนี้นะคะ พุ้นน่ะ โอ้ย แล้วก็คุมติด แม่พญา ยายเพชร แม่เพชรนะคะพี่น้อง แล้วก็คุมติดพุ้นแหละ เรียบร้อย เรียบร้อยทางข้างแล้วก็มาอีกเด้บัดนี้พี่น้อง ยังทางหลัง เพิ่นให้มาสองแผ่นเด้ เมื่อวานนี้ ทางหลังนี่ก็บัดโอ้ย พี่น้องเอ้ย โตน้อยๆ บาดนี้ โซว่าสิติด มันบ่ติดออกมานำกันบาดนี้ ไม้หันอากาศแน่ สระอุแน่ อันนั้น อันนี้ อันนี้ อันนั้น ซอยกันอยู่บัดนี้พี่น้อง เพราะเนื้อความก็มีอยู่ว่า คายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ 17 กรกฎาคม ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังดอก กำลังสิแล้วแล้ว <laughs> นะคะพี่น้อง ติด เอาบัดนี้ เอา ซอย คอยติดอยู่นั่น แปวใดมาเป่าพร้อมเด้พี่น้อง ย้านมันบ่อยู่ว่าเถาะไปนะคะ งมอยู่หั่นแหล้ว เหงื่อแตก เหงื่อแตก ยุงก็เกิดมาเด้บัดนี้ ของอยู่ทางหลังก็บัดแม่นสวนเด้บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ยุงก็มา โอ้ย อยากหยอกกัน ยุงก็มาอีกบัดนี้ เหงื่อแตกพักๆ พี่น้อง เอาคุมอยู่หั่นว่าแม่นหยังเด้ คุมสระอุเด้พี่น้อย พี่น้อง สระอุโตน้อยๆ แหม มันเหี่ยออกไปต่างหากพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้มันบ่มานำ คอยติดอยู่หั่นล่ะ เอ้า บัดนี้ นั่น สระอุเห็นบ่ อยู่ตรงทุกโรงภาพยนตร์นั่น สระอุ เกือบบ่มานำหมู่ โพดโพบ่บัดนี้ เอาให้แล้วซะ จบภารกิจบัดนี้ ปวด เลิศ เลิศพี่น้อง 17 กรกฎาคม ทุกโรงภาพยนตร์ คายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นะ ว่ามีฮอดน้องนี่นะ อีแหววยกมือไหว้อยู่หั่นนะคะ อีหล่าน้อยเฮา บ่ โอ้ย ถ้าฟังเด้อพี่น้องเด้อ เพชรชาวดิน ใกล้แล้วเด้ ที่สำคัญก็คือใกล้มื้อใกล้เว็นอีก ก็คือวันที่ 17 มิถุนายนนี่ล่ะพี่น้อง สิปล่อย MV ฉบับเต็มเลยบาดนี้ ซอยกันดันๆ กดไลค์กดแชร์ ถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์ให้ติดหนึ่งมาแรงไปเลยบัดนี้เต็ม เอาว่า MV ฉบับเต็มเลยเด้พี่น้อง เอาจนจบเลยบัดนี้ ส่วนเพลงของอีหลานั่นนะคะ พี่น้องได้ยินว่าจะ เขาให้ล่อเพชรชาวดินนี่คือสิเข้าไปเบิ่งในหนังเลยพี่น้อง เขาไปรอติดตามรับชมในหนังได้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือวันที่ 17 กรกฎาคมนั่นแหละพี่น้อง ทุกโรงภาพยนตร์เด้อพี่น้องคายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นะคะ ขอบคุณสู่ผู้สุคนที่เขามารับชมนะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สนับสนุนทางช่องก็อย่าลืมกด Super Thanks นะคะ พี่น้อง Super Thanks แล้วสั่งกับเขามาเป็นสมาชิกช่องนะคะ ขอบคุณสู่ผู้สุคนก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ